เอาละครับทุกคนครับมาอีกแล้วนะครับกับขนมโอเดนย่านะครับรอบนี้เรามีอยู่ด้วยกันหกห่อนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าหกห่อนี้ผมจะได้ SSR หรือเปล่าลุยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับหกห่อนี้นะครับแกะมาแล้วนะครับมาเราจะเริ่มลุ้นกันทีละหนึ่งซองเลยแล้วกันนะครับมาลุ้นกับซองที่หนึ่งครับ มานะครับ ลุ้นครับหนึ่ง สอง สาม ธรรมดาครับใบนี้ล่ะ ธรรมดาครับ โอ้เป็นโกงนะครับอ่าสตองเจอร์นะครับมาดูห่อที่สองกันต่อเลย part นี้หลังแดงหมดเลยครับลุ้นครับ ดูไม่ค่อยออกเลยอะ ว่าเป็นใบอะไร อันนี้คือวิบวับไหมทองไหม เหมือนจะทองเลยเนาะ เหมือนจะทองเลยครับอ่าใบนี้แล้วครับ ใบนี้ธรรมดาแน่นอนครับเดี๋ยวเอาใบนี้ลุ้นกันดีๆกันหน่อยนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นทองแล้ว มาลุ้นใบนี้กันครับ จะมีเบิ้ลไหม น่าจะธรรมดานะครับใบนี้ แบบใหม่นี้ลุ้นยากเหมือนกันนะครับ พอดีลุ้นแบบนี้นะครับไม่ได้ลุ้นที่บ้าน น่าจะธรรมดานะครับ โอ้เป็นโกงหมดเลยครับซองที่สามนะครับ ได้แล้วก็ลุ้นกันเลยนะครับไม่ต้องรอที่บ้านนะครับ น่าจะธรรมดาละครับงานนี้ ธรรมดาอีกแล้วครับโอ้เป็นโกงหมดเลยนะครับโอเคถ้าไม่มีตัวร้ายนะครับ ตัวเอกก็จะไม่เด่นถูกไหมครับยิ่งตัวร้ายเก่งเท่าไหร่นะครับตัวเอกก็จะยิ่ง ยิ่งดูเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับลุ้นต่อไปครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ ตอนสุดท้ายนะ มา ลุ้น ธรรมดาครับ ต่อไป ธรรมดาครับ โอ้เป็นตัวร้ายอีกแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นฉากต่อสู้นะครับ โอเค ไปลุ้นกับ ใบ ใบนี้กันนะครับใบนี้กัน ดูใหม่นะครับ ขอถอดแว่นหน่อยมองไม่เห็นจริงครับ อยากลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นแปลกๆตัวหนังสือเป็นสีอะไรเอ่ย สีทองไหม น่าจะสีทองนะถ้าสีทองก็คือต้องเป็น ต้องเป็น S R R R S หรือ T R แน่นอนครับมาลุ้นครับหนึ่ง สองและสามครับ ว้าว ทุกคน Black ครับ ผมได้ใบทอง Black มาครับ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วใบนี้โอ้ใบนี้เป็นฉากต่อสู้ของ Amazon นะครับ สุดยอดครับใบนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เอาละครับทุกคน ใบทองใบแรกที่ผมได้กับ MaskedRider นะครับ ก็คือ Black นะครับสุดยอดไปเลยครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับใน MaskedRider นะครับเพราะว่าทันรุ่นนี้นั่นเองนะครับใบนี้เรียกว่าเป็นใบ ที อาร์ นะครับ ปั๊มทองลายกระจกนะครับ ที อาร์ ถ้าเป็น Prism เนี่ยก็คือจะเป็นอ่าเป็น เอส อาร์ นะครับ โอเท่มากๆครับ ประเดิมกับใบแรกใบนี้เลยนะครับสุดยอดจริงๆเลยครับ ลุ้นกันต่อไปครับ SSR จะมาตอนไหนกับ MaskedRider นะครับ